วัดนี่
ไม่มีเลย
ตั้งแต่ จริงไหมครับเนี่ย โอ้โหตั้งแต่ตั้งวัดมายังมีกฐินนะ
จะไปอยู่หอย
โอ้ยายนี่ยายทันตอนพระเทพพระสุเดชไหม
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับตอนนี้พี่โอกับคุณรัชนีมาแล้วครับพี่โอของทุกคนนะครับมาแล้ว
เจ้าไปหอย เจ้าหอย แล้วจะแสดง
ใจบ่ทันขึ้นมา
แต่ก็อยู่เต้างอยค่ะ
เพิ่นอยู่นะ
มา 2535มาอยู่
บ่ทัน
นะครับเดี๋ยววันทอดกฐินเราจะหาบุคคลที่ทันและอยู่ ที่กวนบุญประจำนะครับอยู่กวนบุญตั้งแต่เกิดโดยที่ไม่ใช่เป็นสะใภ้เป็นเขยเนาะเราจะหาบุคคลคนนั้นว่าท่านได้เข้าเฝ้า พระราชินีหรือพระเทพไหมเนาะ
ตอนพระเทพมาเนาะ
จ้ะ
พอยังบ่มาเนาะบ่ใหญ่เนาะ
ยัง
พระเทพเพิ่นมา
แต่ พ่อของผู้ใหญ่นิ่งนะที่จะรู้ดี
ตอนนั้นพ่อใหญ่ก็ยังน้อย
อ๋อที่เป็นกรรมการเนาะโอเคครับเราเจอตัวท่าน
พ่อของผู้ใหญ่นิ่ง
มาโฮมเลยมาโฮมได้
อันนี้ชาวบ้านนะครับนี่ชาวบ้านนะครับนี่ที่มาทำบุญนี่
ครับ
โอ้
นี่เขาใส่บาตรที่ตามเส้นทางครับ
โอ้ตามไปโอ้
เอาขึ้นรถเลยครับ
นี่ก็ยังบ่พร้อม
เพราะว่าความร้อนมันยังไม่
ยังบ่พร้อมยังบ่เสร็จ
ขึ้นมา
หัวหน้าช่างไม่อยู่ เพื่อนไม่อยู่ประมาณ8-9 วันก็เลย งานก็เลยช้าลงครับ อยู่ทางนี้ก็เร่งเต็มที่แล้วเร่งไม่ขึ้นหัวหน้าไม่อยู่
หัวหน้าไหนอยู่
ไม่รู้ครับ ไปกรุงเทพ8-9 วัน
อ๋อ
เดี๋ยว
เจ้าแสดงไป แสดงก็ไม่ก็ชอบค่อยได้ได้ไหม
เอ้าพระอาจารย์ท่านฉันแล้ว โอ้ยกี่โมงเลย
ประทัดอยู่งานช่วย เจ้ามันอยู่ใส่ประทัด
คุณยายชื่ออะไรครับ
ว่า
ยายชื่อสีอ๋อเป็นสะใภ้นี่
จ้ะ
ผมว่าจะเป็นสะใภ้ได้แล้วนะเป็นสะใภ้ได้แล้วกี่ปีแล้วครับมาอยู่กวนบุญนี่
2535
โอ้โห30 กว่าปี เป็นคนกวนบุญไปแล้วเนาะ ขออนุญาตนะยายขอดูผ้าหน่อย
แน่
ขอโทษนะครับ โอ้ เรื่องสอง อ้าวหลวงปู่สด วัดปากน้ำนะครับ รูปเหมือนนี่หายากครับ
มีลุงใส่อยู่
ครับ
เห็น
ชอบแล้วนะ
ใช่ครับ
FC ชอบเลยนะ
สดวัดปากน้ำ
แสดงไป
แต่บ่เป็นหยังที่มูลใจพา
ใช่ครับพี่ครับรูปเหมือนครับ
ก็หารถมูลใจพาลงคลองสงสัยเป็นเพราะอันนี้เลย
แล้วมีเหรียญท่านไหม
ไปเบิดเลย
มีเขาอย่าง
อ๋อครับ
ไปพุทธาภิเษก
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
ไปพุทธาภิเษกเขาเลยให้
สุดยอดครับกี่ปีมาแล้วที่ได้มา
2 ปี 3 ปี ไม่เห็นแล้วนะลูกกระดาษหลาน
ครับผม
แต่เรียนมันบ่มีหายาก
หายากหายาก
มาเยอะนะต้องแสดงไป
สดมาเข่านะ
ที่เป็นหน้าไม่ถูกคุณนั่นเดียว
เดี๋ยวสิไปล้าง
พี่เดียวว่าไงวันนี้เรา จะไปไหนครับเอาเครื่องมือไปไหนครับนี่
ผม
เดินทางไปไหนอีกนี่
จะลากกอกแล้วเอ้ยลากวนบุญแล้วครับ
ไปต่อไฟห้องน้ำไปก่อน <laughs> ว่างเลยหลอดไฟมาแล้วนะมาดูไปดูหลอดไฟ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
ครับ
ติดทุกห้อง ติด
จิตทุกที่
ห้อง โถเยี่ยวโถล้างมือห้องน้ำ3ห้องห้องครัวติดทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ อุปกรณ์อะไรก็ผู้ใหญ่
นะ มาแล้วครับหัวหน้าสั่งแบบนี้ไหมครับนี่
ต่อไฟไม่รอต่อไฟไม่รอเดี๋ยวจะไม่ทันงาน
เดี๋ยว
แล้วทำไมไม่ครอบ
มานี่หลังจาก
แล้วทำไมไม่ครอบสักทีทำไมถึงไม่ครอบสักทีนี่
เขาทาสีก่อนสิลูกพี่
อ๋อโอเคโอเค
นะครับ
ทาสีก่อนเนาะ
นี่แบบนี้ไหมครับหัวหน้างานมาแล้วมันจะเร็วครับนี่เกงาน8-9 วันแล้วจะมาเร่งเร่งเร่งเอา
ใครเกลียด
มันไม่ถูกนะครับ
งานผมก็งานผมครับงานผมต้องบอกวัตถุมงคลงานคุณงานช่างคุณต้องรีบทำนะครับ
แล้ว คุณมาตำหนิผม
นี่คุณทำอะไรนี่คุณมาทำของผมพังหมดนี่แล้วประตูว่าไงครับผู้ใหญ่เราจะทำใหม่ใช่ไหม
อะไร
จะอยากได้ใหม่นะครับ
แล้ว ยอดเงินที่เบิกมาทีแรกพอที่จะซื้อเหล็กมาทำประตูไหม
ก็ต้องคงจะพอ
ไม่เป็นไรนี่ตัดนี่ออกนะครับผู้ใหญ่ ตัดนี่แล้วเอาเหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งมาเชื่อม เดี๋ยวผมจะ
เพราะว่าเราเวลาของมาเราต้องล็อกประตูด้วย
ครับผม
ให้ช่างสีเอานิ้วครึ่งนี่ครับผู้ใหญ่ ตัดตีนมาออกนะคุณหมอนี่ เชื่อมต่อนี่
เชื่อมต่อตัวนี้เลยนะ
ครับแล้วก็ เดี๋ยวจะคุยกับช่างสีให้เขาต่องานตัวนี้เลย
อืม
ทาสีบอล
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขึ้นมาดูก่อน ทำอันนี้
จะไปไหนแล้ว
วันนี้ก็จะไปช่วยน้ำท่วมเนี่ย
อ๋อเอาผมจะอยู่แทนซะ
ครับ
งั้นพี่อ๋อจะไปช่วยน้ำท่วมนะครับพี่อ๋อของทุกคนไปแล้วครับ มาสั่งผมแล้วก็ไปแล้วครับ มี FC พี่อ๋อจะหักค่าแรงผมอยู่เรื่อยทีละ 2-3 แรงนะครับ
ใช่เมื่อวานก็แกไปไหนอ่ะเมื่อวานพี่เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
อ๋อไปบ้านนักก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
น่ะ
ไปช่วยงานเขาโอ้เนาะน้องนุ่งมัน
แกก็หนีวันนั้นเอา แล้วตัวเล็กกินแล้ว เจ้าตัวเล็กกินแล้ว
ผม แค่นี้ก่อนนะครับเจ้านายมาสั่งงานแล้วครับสวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผม
บายบายหน่อยครับ
ครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย